สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ของชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายน การทำนายดวงรายเดือนแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยาก หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเราไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันด้วย อาจารย์มีดวงรายวันทำนายทุกวันเลยค่ะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงกับอาจารย์หุยก็สามารถติดต่อได้ทาง LINE ID ที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงของชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภานี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างไพ่ใบแรกนะคะไพ่ตำแหน่งตนุนะคะ คุณได้ Ten of Wands โอ้ดูท่าทางเดือนนี้นะคะชาวมีนเนี่ยนะคงจะมีภาระหนักนะคะอยู่มากพอสมควร งานจะค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะภาระอื่นๆก็จะค่อนข้างแบบถาโถมคุณมามากเลยทีเดียวนะคะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพยิ่งโดยเฉพาะบริเวณหลังบริเวณขาเนาะอย่าไปแบกของหนักอะไรที่มันเกินตัวนะคะ เรียกคนอื่นมาช่วยบ้างอะไรบ้างก็แล้วกัน ภาระอะไรที่มันไม่ใช่ของเรานะคะ ก็ควรที่จะส่งคืนเจ้าตัวเขาไปเราอย่าไป spoil คนอื่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณอาจจะ spoil คนอื่นจนกระทั่งตัวคุณเองเนี่ยมันจะไม่ไหวอยู่แล้วสุขภาพก็ย่ำแย่สุขภาพจิตก็ไม่ค่อยจะดีเนาะ เพราะว่าไพ่ใบกลางเนี่ยนะมันเป็นไพ่สรุปอีกใบหนึ่งเป็นตัวคุณเหมือนกันนะคะ Nine of Swords นะคะจิตใจคุณไม่ค่อยโอเคนะใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับโรคทางโรคซึมเศร้าโรคทางจิตเภทนะคะช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยนะคุณอาจจะอาการไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะอาจจะแบบอาการอาจจะต้องแบบถึงขนาดต้องแบบอาจจะไปปรับยาหรือว่าอาจจะต้องพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าดูเหมือนมันอาจจะทรุดลงนะบางคนอาจจะมีโรคอื่นๆเข้ามาแทรกซ้อนด้วยก็ได้แม้ว่าจะเป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้วก็ตามกลางคืนจะนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่นะคะพยายามออกกำลังกายนะคะพยายามอย่าเครียดนะอะไรที่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะเครียดอะไรที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องคิดต้องแบบต้องวอรี่ล่วงหน้าคุณไม่ต้องไปคิดมาหรอกนะคะเพราะว่าถ้าหากมันจะเกิดคุณเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไม่ได้อยู่แล้วนะคะที่สำคัญสิ่งที่คุณเครียดเนี่ยในระยะเดือนพฤษภาเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดหรือยังไม่มีวี่แววยังไม่มีอะไรซะด้วยซ้ำนะคะนะมันเป็นพิษต่อสุขภาพจิตของตัวคุณเองอะ ต่อมานะคะไพ่ในที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินทองทองนะคะคุณได้ Three of Wands นะคะดูเหมือนเรื่องของเงินทองทองนะคะน่าจะเกี่ยวข้องกับ งานโซเชียลมีเดียหรือว่าใครหลายคนเลยทีเดียวอาจจะผันตัวมาอยู่บนออนไลน์มากขึ้นนะคะอาชีพเดิมของคุณนะจะมีเรื่องของการขยับขยายหรือเรื่องของการรอดูลู่ทางอะไรใหม่ๆนะหลายคนกำลังรอข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองอยู่นะคะซึ่งอาจารย์มองว่าอาจจะต้องพ้นเดือนพฤษภาไปก่อนเนอะถึงจะได้ข่าวคราวนะคะแบบนี้เข้ามานะคะโอเคต่อมานะไพ่เกี่ยวกับเรื่องของสหัชชะนะคะเพื่อนฝูงคนแวดล้อมพี่น้องใกล้ชิดนะคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะช่วงนี้คุณอาจจะได้เข้าไปสมาคมหรือว่าได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่ เรียกว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างสูงอาจจะเป็นข้าราชการระดับสูงหรือว่าคนที่เก่งๆคนที่เขาเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าขององค์เป็นแบบผู้บริหารองค์กรใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะคะนะก็เป็นคนเก่งในระดับหนึ่งเลยทีเดียวทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณอยากจะขอความรู้เขาหรือขอความช่วยเหลือเขาอ่ะคุณก็ต้องแบบคุณอย่างงี่เง่ากับเขาแล้วกันหรืออย่าไปกวนประสาทเขาอะนะคะคุยกับเขาดีๆถามคำถามที่มันแบบดูฉลาดฉลาดน่าตอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณให้คำแนะนำของกับคุณได้นะคะ โอเคต่อมานะคะไพ่ในที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุนะคะก็คือบ้านช่องห้องหออสังหาริมทรัพย์รถลาที่ดินอะไรต่างๆนะคะคุณได้ Eight of Cups นะคะดูเหมือนว่า บรรยากาศภายในบ้านในช่องคุณนะก็จะเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามานะคะจากความคิดความเครียดหรือบรรยากาศที่แบบอึมครึมนะคะคุณจะเริ่มหาความสุขของตัวเองเจอนะคะแม้ว่าจะเป็นความสุขที่แบบคนอื่นหรือว่าสมาชิกในบ้านอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรกับคุณเท่าไหร่นะแต่คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอยู่บ้านมันก็โอเคขึ้นนะอ๋อมีบางครอบครัวด้วยอาจจะได้ข่าวคราวเป็นลักษณะที่เรียกว่าคือมี อาจจะมีพี่น้องนะคะคลอดบุตรนะคะมีคุณมีหลานหรือว่ามีแบบเด็กๆเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยอะไรประมาณนี้นะช่วงนี้จะมีคนเอาของฝากของกินอะไรอย่างเงี้ยมาให้บ่อยๆนะที่บ้าน ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ King of Wands ลูกหลานบริวารช่วงนี้ไว้ใจได้นะคะนะเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่เรื่องของการงานเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของการเรียนอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวของเขาเขาทำได้ดีนะคะคุณไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชเขาเยอะแยะเลยนะ โอเคต่อมาในเรื่องของภพอรินะคะไพ่ใบนี้นะคะคุณได้ Strength นะคะภพอรินะคะได้ไพ่เดี๋ยวไพ่ใบนี้จริงๆแล้วอะปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยช่วงนี้คุณจัดการเอาอยู่ได้หมดนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยปัญหามันจะยากเย็นมันจะแสนเข็ญขนาดไหนนะคุณก็จัดการแก้ไขปัญหาได้แถมคนที่แก้ไขปัญหาได้มันเป็นคุณคนเดียวด้วยคนรอบข้างคุณทำไม่ได้ซะด้วยสินะคะแต่ว่าอุปสรรคหรือปัญหาบางอย่างของตัวคุณของไพ่ใบ Strength นี่นะคะก็คือบางครั้งอะคุณแบบ อาจจะมีท่าทีที่แบบเหมือนข่มคนอื่นเขามากเกินไปอะนะคะอาจารย์มองว่าคุณควรที่จะผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างนะคะหรือว่าใช้ไม้อ่อนไม้นวมบ้างในการแบบอยู่กับคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะคนอื่นเขาจะได้ไม่รู้สึกว่ากำลัง อึดอัดอะนะคะอยู่ตลอดเวลาเนาะต่อมานะคะไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะคะคุณได้ไพ่ The Star สำหรับคนโสดอาจารย์มองว่าคุณโสดไปก่อนนะคะช่วงนี้น่าจะมีความสุขดีกว่าเขาไปยุ่งกับคนอื่นหรือว่าไปคุยกับคนอื่นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าช่วงนี้ก็ มีความสุขดีแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่าแม้จะไม่ค่อยได้ มีกิจกรรมอะไรร่วมกันได้มากนักนะคะคือต่างคนต่างอยู่แบบอย่างมีความสุขอะ ต่างคนต่างก็แบบหาความสุขของตัวเองอะไรประมาณนี้นะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้อาจจะเงียบๆกันไปนะแต่ว่าก็ไม่ขาดการติดต่อซะทีเดียว นะเพียงแต่ว่าทั้งคุณแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งนะอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่า คุยขำๆคุยเล่นๆคุยเอาเพื่อนนะยังไม่อยากที่จะมีพันธะผูกพันอะไรกับใครหรือยังไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์มันก้าวหน้าไปกว่านี้อยู่แบบนี้ก็โอเคแล้วอะนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ Seven of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะเรื่องนอกจากเรื่องของการตรากตรำทำงานหนักแล้วอ่ะก็อาจจะเป็น เนี่ยจริงๆแล้วมันสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะไพ่ใบนี้ใบนี้เรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความเครียดเครียดจากการรอคอยเครียดจากสิ่งที่แบบยังไม่รู้ทิศทางเครียดจากสิ่งที่เรายังไม่รู้เวลามาสักทีว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่นะคะส่วนใหญ่แล้วอะนะมันจะเป็นความเครียดทำนองนี้แต่ว่าเรื่องของทางร่างกายนะคะอาจารย์มองว่าคุณน่าจะเจ็บป่วยแบบภายนอกอ่ะคืออาจจะแบบเจ็บป่วยแบบกล้ามเนื้อหลังขาหรือว่าอาจจะต้องเหนื่อยกับการออกแรงลงแรงอะไรประมาณนี้ค่ะนะซึ่งถ้าหากว่าหาเวลาพักผ่อนหรือว่านวดตัวเองบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้นเพียงแต่ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็แล้วกัน ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะคุณได้ไพ่ Eight of Wands นะคะ น่าจะมีโอกาสเรื่องของการเดินทางโยกย้ายหรือขยับขยายบางสิ่งเพื่อความเจริญก้าวหน้าเข้ามาแล้วล่ะนะคุณจะอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วนะสำหรับคนราศีมีนนะต่อมานะคะไพ่ในภพการงานนะคะคุณได้ Ten of Swords นะคะ การงานต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะคนที่ทำงานเดิมงานประจำอยู่นะคะอาจจะต้องได้ออกนะคะหรือเปลี่ยนหรืออย่างน้อยนะคะแม้ว่าจะยังทำงานที่เก่านะคุณอาจจะมีโอกาสจะต้องได้เปลี่ยนตำแหน่งนะคะนะหัวโขนเดิมที่คุณต้องสวมที่คุณได้เคยได้สวมอยู่เนี่ยคุณอาจจะต้องถูกถอดออกนะอาจจะต้องลงมาทำงานที่แบบใช้แรงงานหนักกว่าเดิมนะคะหรือว่าลงมาช่วยเหลือแผนกอื่นๆนะคะงานจะค่อนข้างหนักนะแต่ว่าโดย ทั่วไปแล้วไพ่10ดาบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยนงานหรือได้ออกจากงานแหละนะคะหรือออกจากตำแหน่งของคุณนะคะออกมาเริ่มเองทำอะไรเองนะคะนะการที่คุณได้ออกจากงานของคุณงานประจำของคุณในช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะได้พบกับเนื้อแท้ของตัวคุณเองอย่างแท้จริงอะนะคะไพ่ใบหน้าเนี่ยคือเป็นอย่างหนึ่งนะพอไพ่ใบหลังเนี่ยคุณจะเห็นว่าคล้ายๆกับว่า คุณจะเห็นตัวตนของคุณจริงๆอ่ะแบบล่อนจ้อนเลยว่าความจริงแล้วอ่ะคุณมีความรู้อะไร นะคะหรือว่าคุณมี skill มีทักษะอะไรส่วนตัวจริงๆที่แท้จริงบ้างอะนะคะแล้วก็งัดออกมาใช้ให้เต็มที่เลยนะคะชาวราศีมีนในช่วงนี้นะ ต่อมานะคะไพ่เนี่ยภพลาภะนะคะคุณได้Knight of Wands นะคะ น่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะนะหรือว่าคนที่อายุแบบ ไม่ต่างกับเราสักเท่าไหร่อะบวกลบกันนิดหน่อยนะน่าจะเป็นเพศชายนะลักษณะเขาจะค่อนข้างแบบใจร้อนนะขี้เบื่อนิดนึงนะคะคนเหล่านี้แหละนะจะเอาโชคลาภบางสิ่งบางอย่างมาให้หรืออาจจะเป็นช่องทางความเจริญเติบโตหรือช่องทางการงานเอามาให้คุณนะคะต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะจะเป็นดวงคร่าวๆของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนก็คือไปถัดไปอีกเดือนนึงนะคะช่วงเดือนมิถุนายนนะคะดูเหมือนว่าชีวิตคุณจะยังคงสตั๊กอยู่กับที่ ยังลุกไปไหนไม่ได้ยังก้าวหน้าไปไหนไม่ได้นะคะนะการสื่อสารอาจจะมีความผิดพลาดนะคะอาจจะมีปัญหาแบบติดๆขัดๆยึกยักกับ เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของแบบมิตรภาพกับคนรอบข้างคนข้างตัวนะคะแล้วก็ให้ระวังปัญหาสายตาแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆพวกแบบบาดเจ็บจากแบบของมีคมนะคะปัญหาสายตาแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆที่มันจะทำงานไม่เสถียรหรือแบบบางทีส่งข่าวส่งของอะไรไปแล้วมันไม่ถึงมือผู้รับอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับดวงของชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภานี้ใครสนใจจะดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง Line ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซึ่งอาจารย์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย